ก็โอเคกันด้วยนะครับ อยู่ผมแดนนี่ คนหล่อหน้ามนเจนเลย วันนี้เราจะมาเล่นเซตสกิลตามนักแข่ง นั่นก็คือ BRU Get High หรือ Get Blue วะ หรือว่า Get Search เอาเป็นว่า Get อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้น่าจะ Get Search หรือเปล่า น่าจะ Get Search ครับ BRU Get Search นะครับน้องๆ นี่ครับเซตสกิลที่พี่เกตเล่นนะครับ ก็จะมีอันโตนิโอนะครับ แล้วก็ออสการ์บ๊อบนะครับ แล้วก็มีโจเซฟมูรินโญ่นะครับ แล้วก็ฟอร์ดเรนเจอร์ยามาฮ่าอิซูซุกินะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ กด 1-4 ใน rank Grand Master 500 ดาว จะไม่พูดให้ฟัง แต่จะทำให้ดู มาดูกันว่าผลลัพธ์เกมนี้มันจะโหด มันจะยิง มันจะ god มันจะโป้งสักแค่ไหนไปดูเกมกันเลย let's go
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม เกมนี้เราได้แดนนิคมรกร้างนะครับผม ก็คือ map อะไรไม่รู้นะครับ นิคมรกร้างก็เป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่รู้ครับว่าจะลงไหนครับ เอาเป็นว่าเราก็ลงเมืองแถวนี้ไปก่อนแล้วกันครับ เราเก็บของค่อยๆเล่นไปครับ แล้วก็ไปยิงท้ายวงเติงเติงเติงนะครับ เพราะว่ายังไงก็น่าจะมีแต่พวกแอบเยอะนะครับเกมนี้ เพราะว่า <coughs> ผมเล่นใน rank Grand Master 500 ดาวนะครับ ก็น่าจะแอบเยอะอยู่ครับ ชิวๆครับเกมนี้แล้วก็ฟาร์มของชิวๆไปครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนนะ เจอก็ยิงไม่เจอก็ฟาร์มครับ ฟาร์มของให้เต็มที่ ขี้ให้เต็มกางเกงครับ เดี๋ยวเราจะรู้เลยว่าท้ายวงเรามาแน่เกมนี้ บอกเลยแม่จ๋า ลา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 เรายังไม่มีปืนชาร์จเลยนะครับเกมนี้ ก็ถ้าเจอตัวตอนนี้ก็ลำบากอยู่ครับ แต่ก็ไม่น่าจะเกินความสามารถผม ผมน่าจะเอาแบบสไนวิกโคบได้อยู่ครับ ชิวๆอยู่ครับ ว่าฝีมือผมก็ไม่เป็นสองรองใครอยู่ครับ ผมก็โนหนึ่งทุกเกมนะครับ ไม่ว่าจะเล่นเกมไหน RV Free Fire FIFA นะครับ Contra นะครับ Point Blank อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้หมดแหละครับ ฮอนก็ได้ครับ ได้ทุกเกมครับ RV ก็ตึงครับ พอดีแดนผู้เล่นพรสวรรค์ทุกเกมอะครับ มันก็โหดไปหมดนะครับ เล่นอะไรมันก็โหดไปหมดอะ เออ มันก็มีแต่คนชมผมจริงๆนะ ผมไม่ได้แบบมโนไปเองนะ ไม่ มันมีคนพูดจริงๆว่าผม number one ทุกวงการ เด็กๆน้องๆหนูๆก็แบบยอมรับในตัวพี่ เอ้ย เฮ้ย ร่วง มาเด ทำอะไรจ๊ะ ทำอะไรแถวนี้จ๊ะ จามาจะทิงจามาจะทิงจามาจะทิงจาเป่า จะมันจะทิ้งท้าไม่รู้แหละ จริงจังหรือเปล่า เจ้าไม่ทอนกลับไป มาใจฉันทำได้อย่างนี้ หากเธอรักเธออย่าเลว เรื่องนั้นเธอจากไหน ฉันเป็นใคร เริ่มต้นใหม่อ้างมัน อะไรวะ ตอนนี้เรามีแค่ไบสันนะครับ ก็ถามว่าปืนมันโหดเหี้ยไหม มันก็ค่อนข้างที่จะโหดนะครับ ต้นเกมนะ แต่ถ้า late game ก็อาจจะยิงไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้ายิงหัวก็เป็นทางเดียวที่เราจะชนะนะครับ เราก็ต้องยิงหัวนะ ถ้าเรายังไม่มีปืนชาร์จที่ดีกว่านี้นะ โอเคครับ ซองควง ซองควงมันก็ไม่ได้โหดมากสักเท่าไหร่ แต่ก็เอาก็ดีกว่านะครับ ก็น่าจะดีกว่าไบสันอยู่ อุ้ย มีตัวมาป่ะน้องๆ ต้องจัดหน่อยวะ ต้องเสิร์ฟว่ะ ล่วง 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 โอ้ย ยิงไม่โดนเว้ย เบื่อ เบื่อครับ ยิงไม่โดน โคตรน่าเบื่อ โอ้ย แม่งสวนกูเกือบตาย ปืนอะไรวะเนี่ย มาดิ อย่าเห่า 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 มะนาวมันถูกนะน้อง มะนาวมันถูกนะ โผล่มาไหมล่ะ โผล่มาไหมล่ะ โผล่ปะล่ะ ถ้าเป็นงี้เราไม่ควรเล่นนะครับ มันน่าจะล่อไปเจอเพื่อนนะครับ แล้วก็ถอยทัพก่อนแล้วกัน เราก็ต้องเล่นมีสมองด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบ เล่นเข้าไปแบบวิ่งเข้าไปโง่ๆแล้วก็โดนยิงเติ้งเติ้งเติ้งตายนี่ก็ไม่เอานะครับ การที่เราจะเล่นเกมโหดได้เราก็ต้องมีทั้ง IQ นะครับ แล้วก็ skill play นะครับ ถ้าเราแบบ สู้ ถ้าเราไม่มีพลังเราก็ต้องสู้ด้วยสติปัญญานะครับผม ช็อตเมื่อกี้ผมบอกเลยว่าถ้าผมเข้าไปผมไม่มีพลังแน่นอนครับ โดนปิดหน้าปิดหลัง เก่งแค่ไหนก็ไม่ไหวหรอกครับ เอาตรงๆมันไม่ไหวจริงๆครับ ถ้ามันไม่มีเหลี่ยมเล่นแล้วแบบเข้าไปในบ้านเราตายแน่นอนครับ โอกาสตาย 100% ครับ ไม่มีโอกาสรอดแม้แต่นิดเดียวนะครับ เข้าไปในบ้านแบบกลางๆโล่ง ไม่มีมุมเล่นมุมให้เราแบบสแนปยิงอะไรอย่างนั้น เก่งแค่ไหนไม่รอดครับ เอาตรงๆเลยไม่รอด เราก็ต้องแบบถอยออกมาก่อนนะครับ ตั้งหลักครับ ก็ ผมอยากได้ตู้ตรงนี้นะ
ไปที่คลังแสง
ถ้าเป็นไปได้นะ เราจะลองไปเหยียบดูครับ ลองเสี่ยงดูครับ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเสี่ยงแต่ชอบ ใหญ่ของที่อยู่สูง ยังไงต้องทดลองดีสักวัน โอ้ยเมื่อย แค่พูดก็เหนื่อยแล้วครับตอนนี้ ท้อแท้เหลือเกิน
กำลังยึดคลังแสง
ขอลองเสี่ยงหน่อยเว้ย เราอาจจะได้ครับ ถ้าเราได้แล้วก็อาจจะฟูเลยนะ เราก็จะเป็นมหาเศรษฐีเลยครับ เศรษฐีดูไบอะไรอย่างเงี้ย เศรษฐีแดนนี่เว้ย แดนนี่ดิวะ แดนนี่ดิวะ ผม ทุกคนว่าถ้าผมไปแบบหน้าตาหล่อๆอย่างผม ไปแคสไอ้ดาราทุกคนว่าผมผ่านปะวะ ดาราไอ้ สำหรับ ค่ายไหนสนใจผมแบบดึงตัวสามารถเซ็นสัญญาผมไปเป็นดาราได้นะครับผม ยินดีพิจารณาทุกกรณี นี่ไง วิ่งมาอย่างงี้อ่ะ
Double kill.
วิ่งมาแบบโล่งๆอย่างนี้ ไม่ตั้งไอ้วอ ประมาทไอ้แดนเกินไปนะหนู แดนนี่ไงหนู ไม่คุ้นหูหน่อยเหรอ เนี่ยรู้เรื่องเลย หวังเจี๊ยบดิครับ แดนนี่ไงหนู ไม่คุ้นหูแน่บอ โอเคครับ ได้ก่อสีมา ถือว่าแหลมเลยนะ ก่อสีถือว่าค่อนข้างที่จะ แจ่มแมว แจ่มโบ๊ะ แจ่มโจ๊ะ โลเละ โอเค ได้โทก้อนมาด้วยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราพร้อมบวกทุกไฟท์ ทุกศัตรู ทุกตี้ครับ มามาก ข้าไม่กลัว กลัวไม่มา ใครเจ๋งก็มาเลย ถ้าคิดว่าไม่เจ๋งก็อย่ามา แต่ถ้าคิดว่าเจ๋งก็มาโลด ไม่เคยหวั่น ไม่เคยกลัว ไม่เคยชัวร์ที่จะใคร ไม่รู้มาแต่ไหน แต่ที่รู้ๆพร้อมใส่เสมอ นี่ คำพูดมากมาย ความหมายพร้อมใส่ครับ รู้เรื่องกระเบื้องแล้วครับ เกมนี้เราแบบไม่ค่อยได้ยิงเดือดเลยนะ เหมือนผมมาสอนเดินเกมครับ ก็เป็นว่าสอนเดินเกมด้วยอะไรด้วยนะครับ เล่นใช้ skill นักแข่งไปด้วย มันก็สอนเดินเกมไปด้วย ไม่ใช่แบบลงมาก็จะยิงอย่างเดียว เกมไม่ได้แค่ยิงอย่างเดียวนะครับ สำหรับ Free Fire นะครับ มันเป็นการเอาตัวรอดแท็กติกแผน เยอะแยะมากมายครับ ทุกเกมมันมีเทคนิค มันมีแผนครับ ก็ได้อยู่ครับเกมนี้ เดี๋ยวแบบ ถ้าวันไหนทุกคนอยากให้ผมแบบมาสอนทำคลิปสอนไหมครับ วิธี ทำตี้ครับ ทำสอนเป็นตี้ครับ กด4แบบ กด4ยังไงมีอัตราชนะเดินเกมแบบเดินเกมยังไงอะไรประมาณนี้ ถ้าอยากก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อยากให้มาสอนบวก1ไม่อยากให้มาสอน ก็ไม่มีให้บวกครับ มีแค่อยากให้มาสอนครับ รู้เรื่องครับ ตอนนี้เราก็สามารถมูฟเข้าวงได้นะ ตอนนี้เราก็อยู่กลางๆวงนะครับ ถ้าผมกดตี้สี่มาผมจะพาเพื่อนแบบ มาอยู่บ้านหลังนี้เว้ย ถ้าแบบลงห้องอะนะ แต่ผมก็ไม่ได้ลงห้องมานานแล้วว่ะ ก็คิดถึงบรรยากาศสมัยลงห้องครับ ทุกวันนี้ผมไม่ได้ลงห้องนะ แล้วก็ไม่ค่อยได้เล่น Free Fire สักเท่าไหร่ด้วยครับ เพราะว่า ก็ติดเรียนนะครับ ช่วงนี้ก็ต้อง เฮ้ย โอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ชิบหายแล้วคนดู ซวยว่ะ ซวยว่ะไอ้วอลหมด แย่แล้วน้องๆ ไอ้วอลพี่หมด โอเคไอ้วอลได้มาลูกหนึ่งนะ ถือว่าดี ถือว่าได้อยู่ครับ มาดิน้อง พี่ถึกนะ พี่ถึกนะจ๊ะ พี่ถึกนะจ๊ะ พี่ถึกนะแจ๊ะ
Triple kill.
ขอพันยาก่อน ขอพันยาก่อน นี่ไง วัดเลย วัดเลย วัดได้ถ้าใจถึง
Quadra kill.
หมดยังวะ น่าจะหมดแล้ว เก็บของกันครับ ช็อตนี้ สแกนรอบๆ แม่ เอากันเกือบตายเลยเว้ย วัยรุ่น วัยรุ่นทุกวันนี้มันเดือดดาลแท้ เดือดดาลจัดๆนะครับ เหลือ23ตัวนะ แบบตึงๆเลยนะ เกมอย่างตึงอะน้องๆ เกมตึงจังวะเนี่ย เฮ้ย ซ้ายวิ่ง ไปไหนวะ มันเข้าตู้เว้ย หลังอย่ายุ่งได้ไหม ขอเคลียร์หน้าก่อนเว้ย หลังอย่าเพิ่งยุ่งได้ปะ ร่วง
Dominating.
ขออนุญาตเข้าบ้านครับ ขออนุญาตเข้าบ้านนะครับช็อตนี้ รู้สึกได้ว่าภัยกำลังจะคุกคามเราในอีกไม่ช้านะครับ ความเดือดดาลกำลังจะมาถึงอีกรอบ มาเว้ย เดือดแค่ไหนถามใจเธอดู เซต skill Get High นี่ก็โหดมากครับ สรุปพี่เขาชื่ออะไรวะ Get High หรือ Get Search หรือ Get Blue วะลืมละ เป็นว่าน่าจะ Get อะไรก็ไม่รู้นะครับพี่ Get น่าจะ Get Search นะครับ น้องๆ โหดโหดจริงๆ โหดจัดๆตอนนี้บ้านเราได้อยู่กลางวงนะ แล้วก็ถ้าเราคุมได้ก็ชิลอยู่ครับ ยิงฟรีเลยนะ รอพวกมันบวกกันนะครับ โอ้แต่มีหลังนะ เราดักหลังได้นะครับ มันยิงเรามาอยู่ เฮ้ย โอเค เจออีก นี่ครับ ยิงหลังอย่างนี้ได้ครับ ชิวๆเลยครับ ลาดได้ครับ ชิวครับ
Rampage.
เล่นสบายครับ ถ้าเราได้วงอย่างนี้ เรารอเคลียร์หลังชิวๆเลยครับ เกมนี้มีโอกาสไปถึงแชมป์นะ เราเดินเกมโหดนะครับเกมนี้ เกมนี้แดนนี่ค่อนข้างเดินเกมโหดเลย วิ่งมาอย่างนี้โดนผมได้อะบอกเลย เฮ้ย อันแน่ ชาร์จเลยเหรอพี่ พี่เจ้าผมตายเลยเหรอ โอ้โห เยอะโพด แม่ง